เอาละครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ใน map ตามหากันอีกแล้ว อันนี้ map นี้เราเคยเล่นกันไปแล้ว map ตามหาสัตว์ต่างๆ หรือ Find the Animal โอเค วันนี้เราก็จะไปตามหาต่อ โอ้ยในที่นี้ยังมีอยู่นะ นี่ไป chipmunk ตัวเล็กมาก ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ แล้วก็มีอีกอยู่ตรงไหนนะ นี่อยู่นี่อยู่นี่บลูตุนปักเป็ดบลูเรลบลูเลยสกัง นี่คือตัวสกัง สกัง เฮ้ย ตรงนี้มาโอ้ตรงนี้มายังนี่ตัวอะไรอ่ะ นี่คือตัวอะไร เต่าเหรอเต่ามาอยู่ในนี้นี่ โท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 อ่านว่าอะไรอ่ะโทโทโทอ่านไม่ออก นี่คือเต่าล้านปีใช่ไหม หรือเต่าอยู่ในท่อ ขึ้นบนตึกกันกันแหละ ไปบนตึก โอ้ยทำไมมันดูเล็กๆเนี่ย นี่ ปลานีโม คราวฟิช นี่ไง ขึ้น นี่อะไรอ่ะ อ๋อหลังคาเปิด แล้วขึ้นมาบนนี้ แล้วเข้าไป โอ้ เมารัด เดี๋ยว ต้องปรับเป็นช้าหน่อย เรียบร้อย สควอเรล พอตอนอัดปุ๊บ ส่งเสียงปั๊บ ตามเจ้าของ เจ้าของไปที่อื่นก็ร้อง ฮึบ แต่แล้วเห็นแม่ไก่ ขอโทษเรื่องเสียงนกนะเสียงนกอาจจะเข้าไปด้วย มูสกวางมูส ส่วนนี้เอาไปแล้วเหรอ เอาไปแล้วหรือมันไม่ขึ้น เฟอร์เรต มีทางขึ้นอยู่ เฮ้ย เหมือนมีรูเข้า โอ้ ตัวอะไรเนี่ยสโต๊ด สโต๊ดคือตัวอะไร อะไรคือสโต๊ด ไม่รู้ เรามีปีนบันไดกับปีนขึ้นไป นี่ตัว ฮะ อ่านว่าอะไร อย่าเอาติดติดติด เอาติดไปเลยทีนี้ ไม่ติดละ โอเคมา มันไปเอาไม่ถึง อ๋อ Snowy Owl นกฮูกนั่นเอง แต่ คงจะไม่นิดหน่อยคงจะเยอะแหละ โอเคถึงแล้วตัวนี้ตัวอะไร เสือ Snow Leopard อะไรคือ Snow ตัวอะไร มันคือตัวอะไร Leopard มันคือตัวใบยั่ง มันนี้มีทาง ในทางหนึ่ง แล้วลงไป เจอกับผักโอ้โห โอ้ my god ง่ายๆไม่ยากตัวนี้คือ Arctic Fox มันจะมีบันได ตัวนี้ Hare Hare อ่านถูกไหม Hare ตัวอะไรกระต่ายอะ บูนี่ตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้ ได้ยากมาก yes ได้แล้วว้าว มีตรงไหนอีกไหมเนี่ย อ๋อไปดูในบ้านดิในบ้านยังดูไม่หมดเลย ใช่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  ในบ้านหลังแรกมีอะไรไหม ตัวดูหมดผีเสื้อผีเสื้อใช่ไหม ไม่มีนี่หว่าผีเสื้อ ตัวให้ครบทุกห้อง เผื่อจะมีพวกแมว อ่างน้ำมีอะไรไหม ไม่มี ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร ไม่มีแฮะ ชั้นสองก็ไม่มี ต่อไป นี้น่าจะเป็นร้านอาหาร คาเฟ่คาเฟ่แมว นี่ เมาส์เล่นหนูแล้ว ฮะ พีคอก นกยูง ข้างบนนี้มีไหม ตรวจดูทุกห้อง ไม่มี Catfish น่าจะอยู่ในท่อนะ เราไปเลยตอนนี้ หาวิธีลงท่อ อ้าว แฮมสเตอร์มาอยู่นี่เอง เอ๊ปกติแมวต้องอยู่ตามบ้านนี่ทำไมไม่มี แล้วเนี่ยเปิดยังไง อ๋อเปิดแล้วนี่ Rabbit ได้เฉยแบบงงๆ เอาไว้หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้วอะ เฮ้ยอะไรอะ คืออะไร คือปุ่มอะไร โอ้62ตัวแล้ว วัวอยู่นั้นมันใช่วัวอยู่นั้นแต่ไม่รู้วิธีเปิด โอเคคลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่าเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปด้วย บายละ